อัมพปาลิวรรค เรื่อง สติปัฏฐานสี่เป็นทางเอกสู่นิพพาน อัมพปาลิสูตร ณ วัดอัมพปาลิวัน กรุงเวสาลี พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า หนทางนี้เป็นทางเอก เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงโศกะและปริเทวะ เพื่อความดับแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อการบรรลุญาณธรรม เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ อันได้แก่หนึ่ง พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสติสัมปชัญญะ มีสติกำจัดความรักและความชังในโลกเสียได้ สอง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ สาม พิจารณาเห็นจิต